เราไม่รู้ว่าสวรรค์ตั้งอยู่ตรงไหน คัมภีร์กุรอานไม่ได้บอกเรา และนักอธิบายกุรอานก็มีความเห็นแตกต่างกันห้าความเห็น บางคนกล่าวว่ามันเป็นสวรรค์แห่งการพักพิงของเรา และสถานที่ของมันคือชั้นฟ้า อีกคนหนึ่งปฏิเสธคำพูดนั้น เพราะถ้าหากมันเป็นสวรรค์แห่งการพักพิง อิบลิสก็น่าจะถูกห้ามไม่ให้เข้าไป และการฝ่าฝืนก็น่าจะเป็นที่ต้องห้ามด้วย อีกคนหนึ่งกล่าวว่ามันเป็นสวรรค์อีกแห่งหนึ่ง ที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างขึ้นมาเพื่ออาดัมและฮาวา กลุ่มที่สี่กล่าวว่ามันเป็นสวรรค์บนโลกนี้ซึ่งตั้งอยู่ในที่สูง นักอธิบายอีกกลุ่มหนึ่งยอมรับสิ่งที่มีอยู่ในคัมภีร์กุรอาน โดยไม่มีคำถามว่าสวรรค์นี้อยู่ที่ไหน เราเห็นด้วยกับทัศนะสุดท้ายนี้ เพราะบทเรียนเราได้จากที่ตั้งของสวรรค์นั้นเป็นนามธรรมเมื่อเปรียบเทียบกับบทเรียนที่เราได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นั่น อาดัมและฮาวาได้ถูกรับมาอยู่ในสวรรค์ และที่นั่นทั้งสองได้ใช้ชีวิตที่มนุษย์ใฝ่ฝัน อัลลอฮ์ได้ทรงอนุญาตให้ทั้งสองเข้าใกล้และมีความสุขกับทุกสิ่ง ยกเว้นต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นต้นไม้แห่งความเจ็บปวด หรือต้นไม้แห่งความรู้สึกก็ได้ อัลลอฮ์ได้ทรงห้ามทั้งสองก่อนที่ทั้งสองจะได้รับที่พำนักในสวรรค์ พระองค์ได้กล่าวว่า แต่จงอย่าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้ เพราะมิเช่นนั้น สู่เจ้าทั้งสองจะอยู่ในบรรดาผู้ที่ทำความผิด อาดัมและฮาวาเข้าใจว่าตนถูกห้ามกินผลไม้จากต้นไม้นั้น อย่างไรก็ตาม อาดัมก็คือมนุษย์คนหนึ่ง และมนุษย์นั้นมักจะหลงลืม หัวใจของเขาเปลี่ยนแปลงได้ และเจตนาของเขาก็อ่อนแอ อิบลิสที่มีความอิจฉาอยู่เต็มตัว จึงใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอนี้ของเขา มันเริ่มกระซิบแก่เขาวันแล้ววันเล่าโดยหลอกเขาว่า จะให้ฉันแนะนำท่านถึงต้นไม้แห่งความเป็นอมตะและอาณาจักรอันนิรันดรไหม และมันได้บอกแก่คนทั้งสองว่า พระผู้อภิบาลของท่านได้ห้ามพวกท่านมิให้เข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้ ก็เพราะทรงเกรงว่าท่านทั้งสองจะกลายเป็นมลาอิกะฮ์หรือท่านทั้งสองจะกลายเป็นผู้ไม่ตาย และมันได้สาบานแก่เขาทั้งสองว่า ฉันเป็นผู้ให้การปรึกษาที่ดีแก่ท่านทั้งสองจริงๆ อาดัมได้ถามตัวเองว่า อะไรจะเกิดขึ้นถ้าฉันกินจากต้นไม้ต้นนี้ มันอาจจะเป็นต้นไม้แห่งความอมตะก็ได้ ความฝันของเขาก็คือการมีชีวิตนิรันดรอันบริสุทธิ์ในสวรรค์ หลายปีผ่านไป อาดัมและฮาวาครุ่นคิดอยู่กับเรื่องต้นไม้ ดังนั้นวันหนึ่งทั้งสองก็ตัดสินใจกินผลไม้จากต้นไม้นั้น ทั้งสองได้ลืมว่าอัลลอฮ์ได้ทรงเตือนพวกเขาไม่ให้เข้าใกล้ และอิบลิสนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกเขา อาดัมได้ยื่นมือออกไปเด็ดผลไม้มาลูกหนึ่งและยื่นให้ฮาวา หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้กินผลไม้จากต้นไม้ที่ถูกห้าม อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่า ดังนั้นชัยฏอนจึงได้ล่อลวงทั้งสองให้เพลี่ยงพล้ำ และพระองค์ยังได้ทรงกล่าวว่า ดังนั้นอาดัมจึงฝ่าฝืนพระผู้อภิบาลของเขา ดังนั้นเขาจึงหลงผิด ตามคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเก่า อีฟหรือว่าฮาวาได้ถูกงูล่อลวงให้กินผลไม้จากต้นไม้ต้องห้าม เธอกินผลไม้เพราะหลงเชื่อคำพูดของงู และได้ป้อนผลไม้ส่วนหนึ่งให้อาดัม ทันใดนั้น ดวงตาของทั้งสองก็ได้ถูกเปิดให้เห็นความจริงว่าเรือนร่างของตนเองเปลือยเปล่า ดังนั้น ทั้งสองคนจึงได้เอาใบต้นมะเดื่อมาปกปิดร่างกายตัวเอง วะฮับ อิบนู มูนาบะห์ได้กล่าวว่าเสื้อผ้าของคนทั้งสองก่อนการทำบาปทำมาจากแสงสว่าง แต่เรื่องราวที่บอกเล่าอยู่ในพันธสัญญาเก่าเป็นเรื่องเท็จและหลอกลวง อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวเปิดเผยให้เราได้ทราบว่า ลูกๆของอาดัมเอ๋ย จงอย่าให้มารล่อลวงสู่เจ้า ดังที่มันได้ทำให้แก่พ่อแม่คนแรกของสู่เจ้าถูกขับออกจากสวนสวรรค์ และทำให้เสื้อผ้าของเขาทั้งสองต้องหลุดออกจากร่างกาย ทั้งนี้เพื่อที่มันจะได้เปิดเผยสิ่งพึงละอายของเขาทั้งสองต่อกันและกัน มันและพวกของมันมองเห็นสู่เจ้าจากที่สู่เจ้าไม่สามารถมองเห็นพวกมัน แท้จริงเราได้ทำให้มารเป็นผู้ช่วยเหลือบรรดาผู้ไม่ศรัทธา ยังไม่ทันที่อาดัมจะกินผลไม้เสร็จ เขาก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาถูกบีบเค้นเจ็บปวดเสียใจและละอายใจ บรรยากาศโดยรอบได้เปลี่ยนไป และเขาได้พบว่าเขาและภรรยาอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า ดังนั้นทั้งสองจึงได้เริ่มตัดใบไม้เพื่อเอามาปกปิดร่างกายของตน อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวแก่อาดัมว่า ฉันไม่ได้ห้ามเจ้าทั้งสองเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้ และเตือนเจ้าทั้งสองว่ามารเป็นศัตรูที่ชัดเจนของเจ้ากระนั้นหรือ เขาทั้งสองกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้อภิบาลของเรา เราได้ทำผิดแก่ตัวของเรา ถ้าพระองค์ไม่ทรงอภัยโทษให้แก่เรา และทรงเมตตาเรา เราจะต้องเป็นผู้ขาดทุนอย่างแน่นอน พระองค์จึงได้ทรงบัญชาว่า จงลงไป สู่เจ้าจะเป็นศัตรูต่อกันและกัน แผ่นดินจะเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับสู่เจ้าชั่วระยะเวลาหนึ่ง และที่นั่นสู่เจ้าจะได้รับปัจจัยยังชีพ พระองค์ได้ทรงกล่าวว่า ณ ที่นั่น สู่เจ้าจะมีชีวิต และที่นั่นสู่เจ้าจะตาย และจากที่นั่นสู่เจ้าจะถูกนำออกมา ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคำบอกเล่าเก่าแก่สืบต่อกันมา ท่านฮาฟิซ อิบนุอัสซากิรได้เล่าว่า อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาให้มาลาอิกะฮ์สององค์เอาอาดัมออกห่างจากความใกล้ชิดกับพระองค์ ดังนั้น มาลาอิกะฮ์ญิบรีลจึงได้ถอดมงกุฎออกจากศีรษะของอาดัม และมาลาอิกะฮ์มีกาอีลได้เอารัดเกล้าออกจากหน้าผากของเขา อาดัมคิดว่าเขาคงจะถูกลงโทษอย่างรวดเร็ว จึงได้ก้มหน้าลงร้องไห้พลางกล่าวว่า ได้โปรดยกโทษด้วยเถิด ได้โปรดยกโทษด้วยเถิด ดังนั้น อัลลอฮ์จึงได้ถามว่า เจ้ากำลังจะวิ่งหนีไปจากฉันกันนั้นหรือ อาดัมได้ตอบว่า ไม่เลย ข้าแต่พระผู้อภิบาล แต่ข้าพระองค์อายพระองค์ อับดุลเราะห์มาน อิบนุอัม อันเอาซาอีได้เล่าว่า อาดัมได้ใช้เวลาหนึ่งร้อยปีในสวรรค์ และมีอีกรายงานหนึ่งกล่าวว่า เขาได้ใช้เวลาอยู่ในสวรรค์หกสิบปี อิบนุอัสซากิรได้รายงานว่า อาดัมได้ร้องไห้อยู่เป็นเวลาถึงหกสิบปี เพราะการที่สูญเสียสวรรค์ไป และอีกเจ็ดสิบปีสำหรับความผิดที่เขาได้ทำ และอีกเจ็ดสิบปีสำหรับการที่ลูกชายของเขาได้ถูกฆ่า ทั้งสองได้ถูกออกจากสวรรค์และได้ลงมายังโลก อาดัมรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนฮาวานั้นร้องไห้ตลอด อัลลอฮ์ได้ยอมรับการสำนึกผิดของคนทั้งสอง เพราะการสำนึกผิดนั้นเป็นไปด้วยความจริงใจ พระองค์ได้ทรงบอกคนทั้งสองว่า โลกนี้จะเป็นอาณาจักรของพวกเขา และเป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเขาจะมีชีวิตและตาย และหลังจากนั้นพวกเขาจะถูกทำให้ฟื้นขึ้นมาในวันแห่งการตัดสิน อัลลอฮ์ได้ทรงบอกเล่าบทเรียนที่สามที่อาดัมได้เรียนรู้ในสวนสวรรค์ว่า และเราได้ให้คำบัญชาแก่อาดัมก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเขาได้ลืมมัน และเราได้พบการยืนยันอย่างแน่วแน่ของเขา และจงนึกถึงเมื่อตอนที่เราได้กล่าวแก่มาลาอิกะฮ์ว่า จงกราบต่ออาดัม ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงได้กราบ ยกเว้นอิบลิสที่ปฏิเสธ ดังนั้นเราจึงได้กล่าวว่า อาดัมเอ๋ย นี่คือศัตรูของเจ้าและภรรยาของเจ้า ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้มันทำให้เจ้าทั้งสองต้องถูกขับไล่ออกจากสวนสวรรค์ และต้องทุกข์ยากลำบาก เพราะในที่นี้มีสิ่งที่ทำให้เจ้าไม่ต้องหิวและไม่ต้องเปลือยกาย และเจ้าไม่ต้องกระหายและไม่ต้องตากแดด แต่มารได้กระซิบหลอกลวงเขา โดยกล่าวว่า อาดัมเอ๋ย เอาไหม ฉันจะนำเจ้าไปยังต้นไม้ที่ทำให้ชีวิตเป็นอมตะ และอาณาจักรอันนิรันดร ในที่สุดทั้งสองก็ได้กินผลไม้จากต้นไม้ แล้วสิ่งพึงละอายของทั้งสองก็ถูกเปิดเผยต่อกันและกัน ทั้งสองจึงได้เริ่มปกปิดตัวเองด้วยใบไม้จากสวนนั้น อาดัมได้ฝ่าฝืนคำสั่งพระผู้อภิบาลของเขา ดังนั้นเขาจึงหลงผิด หลังจากนั้นพระผู้อภิบาลได้ทรงเลือกเขาและทรงอภัยโทษแก่เขา และได้ประทานทางนำแก่เขา พระองค์ได้ทรงกล่าวว่า เจ้าทั้งสองจงออกไปจากที่นี่ เจ้าจะเป็นศัตรูต่อกันและกัน หลังจากนี้ถ้าหากสู่เจ้าได้รับทางนำจากฉัน ใครก็ตามที่ปฏิบัติตามทางนำของฉัน เขาก็จะไม่หลงทางและจะไม่เศร้าหมอง และใครก็ตามที่หันห่างไปจากการตักเตือนของฉัน เขาก็จะมีชีวิตที่เป็นทุกข์ในโลกนี้ และในวันฟื้นคืนชีพ เราจะให้เขาฟื้นขึ้นมาเป็นคนตาบอด เขาจะกล่าวว่า <coughs> เขาจะกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้อภิบาล ทำไมพระองค์จึงทรงให้ฉันฟื้นขึ้นมาเป็นคนตาบอด ที่นี้ ทำไมพระองค์จึงทรงให้ฉันฟื้นขึ้นมาเป็นคนตาบอดที่นี่ ในขณะที่ฉันเป็นคนมองเห็นในโลก พระองค์ทรงกล่าวว่า นั่นแหละ เมื่ออายะห์ทั้งหลายของเรา มายังสู่เจ้า สู่เจ้าก็ลืมมัน ดังนั้นวันนี้สู่เจ้าจึงถูกลืมบ้าง ในทำนองนี้เองที่เราลงโทษตอบแทนบรรดาผู้ละเมิดขอบเขต และไม่ศรัทธาในอายะห์ทั้งหลายของเรา และแน่นอน การลงโทษแห่งโลกหน้านั้นสาหัสและยาวนานกว่า